ครับผมนี่ครับผมมื้อนี้อยู่กับลูกไส้นะครับสองไส้อู้นเพิ่นหนึ่งกำลังย่างมา นี่ครับเฮ็ดเวียกมื้อนี้บ่ได้ขายของ ไปใส่เอาเกือบบูดเร็ว ใส่เอาเกือบบูด ใส่เกือบบูดประจำตำแหน่ง มาแล้วใส่เอาเกือบบูดป้าไปเตะเข่าป้า ครับ นี่ เตะ ไปเตะเข่านะครับ มาบ่ได้ใส่แนวปีนพี่น้องนะครับ กระเจียนเตะเตะไปจังซี่ครับย่างย่างย่าง ย่างมันสวนหล่องนะครับเปลี่ยนแดดมือก็จะเปลี่ยนจัก3เทีย4เทียพอ ประมาณ2 ชั่วโมง นี่ครับเขาก็ติเตะสวนใส่ได้บ่ใส่ได้บ่เบิ่งครับผม ใส่บูทก็บ่ได้ตีนเพิ่นใหญ่หลาย <laughs> ใส่ก็ใส่เอาคู่มันใหญ่ๆติลูก เว้าไปหลาย บ่ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้มาเร็ว
ถอดบ่ได้นี่
ว้ายเบิ่งนะพี่น้อง ถอดเกือบก็บ่ได้ โอ้ยตีนใหญ่ก็เกือบ มาเร็วมาย่างเตะเร็ว
คือบ่ได้
นี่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 เฮ็ดคือพ่อนี่เฮ็ดคือพ่อเฮ็ดนี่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 เห็นบ่นี่พ่อเฮ็ดจังสีนี่
มีพัดลมมา
พัดลมอยู่ทางเฮียนลูกตีโต๊ะนี่มาเตะจังสีนี่นี่เร็วนี่ เฮ็ดจังสีนี่ นี่แหละครับ ผมวิถีชีวิตอีสาน กว่าสิได้เข้ากว่าสิได้กิน ฮะ นี่นี่ย่างย่างคือพ่อเฮ็ดนี่นี่ย่างเตะจังสีนี่ ย่างไปจังสี ย่างย่างดูย่างออกหน้าพ่อด้วยนี่ เฮ็ดเป็นบ่นี่ไป เออจังซั่นละ ได้เวียกครับป.5พอได้เล่นกระทงอย่าเตะมันออกจากนอกย่างมาล่ะลูก เตะค่อยๆเตะค่อยๆอย่ามันออกนอกย่างย่างไป เออเฮ็ดไปบ่ได้บ่ได้บ่นี่ก็เอา มือเสียลากเอาครับ
จะเห็นไหม
เออเอามือเสียลากเอาจังซี่ก็ได้ไปลากไป เอาลากไปนี่ เสาร์อาทิตย์หมวกก็บ่ใส่ อ้วนเอ้ยอ้วนนะครับ นี่แหละครับชีวิต ช่วงกลับมาจะขายของ บ่กลับบ่ได้ครับมื้ออื่นก็จะไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวอีกทงหนึ่ง
เกี่ยวอยู่ไหน
ยังบ่แล้วเที่ยวเกี่ยวข้าวหน้าบ้านโคกครับ
แม่
อยู่สวนมัน ยังบ่แล้ว มีอยู่หาแยง พี่น้องมีอยู่หาแยงนี่ สิได้พอ150กระสอบบ่ครับ มื้ออื่นก็จะมากู้ให้ใส่สอบเบิ่งมื้ออื่นมันสิได้ส่ำใด กว่าจะได้ ค่ารถเกี่ยวไร่ละ900ครับ <coughs> ค่ารถเกี่ยวไร่ละ900อยู่นี่12ไร่ เป็นเงินเท่าใดล่ะ 10,800บ่ หมื่นกับอีก800 12ไร่ ก็มาตากตากอยู่ประมาณ3แดด ตากอยู่ประมาณ3แดดครับ ตาก3แดดมื้อวานมื้อนี้แล้วก็มื้ออื่น มื้ออื่นก็จะเป็นจอยเฝ้ามื้อนี้ก็จะผมเฝ้านะครับ บ่ได้เฝ้าหยังเด้พี่น้องเฝ้าไร่ไก่ ไก่หลายครับ ไก่หลาย เฮาต้องไล่ มันก็บ่ได้กินพอกะละดอกครับไก่ แต่ว่ามันเขี่ย โอ้ เบิ่งพี่น้อง แดดนะครับ แดด ขอแต่อย่าฝนตกนะครับ อีกจัก 2 มื้อนะครับ <coughs> ให้เขาเจ้าแล้วไฮ่แล้วนากันยังตกเนี่ยก็ไค ไปครับพี่น้อง ลุยกัน ตากข้าวกันช่วงนี้